มาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีกันเป็นประจำในทุกวันในช่วงเช้า ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ ข่าวแรกที่เราจะมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ไปที่โทรศัพท์มือถือแห่งอนาคต อย่าง Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด ครับ ล่าสุดนะครับรุ่นนี้มีการคาดการณ์ว่าจะมาพบกับกล้องที่ให้ความละเอียดสูงถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด การชาร์จก็ไวขึ้นและไปถึงที่ หกสิบ วัตต์ครับ และยังมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือเพื่อปลดล็อกได้ไวกว่าเดิมด้วย ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เราจะได้เห็นโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด หรือที่เรียกว่า เอส สามสิบ อาจจะใช้ชื่อไหนสักชื่อหนึ่งนะครับ มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการอย่างแน่นอนในช่วงต้นปีหน้า ล่าสุดก็เหมือนมีสเปคเบื้องต้นของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้หลุดออกมาให้เราได้ทราบกันแล้ว ข้อมูลดังกล่าวนะครับถูกเปิดเผยมาจาก iUniversal แหล่งข่าวที่มีความน่าเชื่อถือสูงรายหนึ่งเลยทีเดียว ได้ออกมาเปิดเผยให้เราได้ทราบเกี่ยวกับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra โดยมีการระบุว่าสมาร์ทโฟนรุ่นดังกล่าวจะยังคงมาพร้อมกับจุดเด่นเรื่องของกล้องถ่ายภาพที่ให้ความละเอียดสูงถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล เหมือนกับ Galaxy เอส ยี่สิบ Ultra แต่จะมีการปรับใช้เป็นเซ็นเซอร์รับภาพตัวใหม่นะครับซึ่งคาดว่าจะใช้เป็นตัว เอช เอ็ม หนึ่ง โดยจะเป็นกล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ที่คนละตัวกับที่ใช้ในรุ่นก่อนหน้านี้ นอกจากนี้นะครับ Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra จะมาพร้อมกับระบบการชาร์จที่เร็วขึ้น อัปเกรดใหม่ล่าสุดเลย จ่ายไฟนะครับได้ถึง หกสิบ วัตต์ ซึ่งถือว่าเป็นระบบการชาร์จที่เร็วที่สุดของ Samsung เลยทีเดียวเท่าที่เคยมีมานะครับ รวมทั้ง Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra จะมาพร้อมกับระบบสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอแบบใหม่ในชื่อว่า ทรี ดี Sonic Max นะครับ ที่มีพื้นที่ในการสแกนลายนิ้วมือเนี่ยที่ใหญ่กว่าเดิม ใหญ่กว่ารุ่นเก่า แล้วก็สแกนได้เร็วถึง สิบเจ็ด เท่านะครับ และยังปลดล็อกได้เร็วและไวกว่าเดิมมากด้วย อย่างไรก็ดีข้อมูลดังกล่าวที่เรานำมาอัปเดตกันในครั้งนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นนะครับ ยังไงต้องรอยืนยันอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งจากทาง Samsung นะครับ ไว้เรามาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะ
Galaxy S twenty Ultra.
ถัดมาที่ข่าวที่ สอง ครับ มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือ BlackBerry ครับ เขาบอกว่าอาจจะกลับมาทำตลาดสมาร์ทโฟนนะครับในปีหน้า พร้อมกับการรองรับ ห้าจี และไม่ทิ้งคีย์บอร์ดที่เป็นจุดเด่นของเขาไปไหนนะครับ หากพูดถึง BlackBerry เด็กยุคมิลเลนเนียมน่าจะรู้จักกันดีในฐานะมือถือสมาร์ทโฟนปุ่มกด ที่เคยฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ อยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่หลังจากที่ iPhone เปิดตัวออกมา BlackBerry ก็ค่อยๆเลือนหายไปจากวงการครับ เมื่อหลายปีก่อน ที ซี แอล แบรนด์ใหญ่จากจีนนะครับ ได้มีการซื้อลิขสิทธิ์ BlackBerry และได้มีการเปิดตัวสมาร์ทโฟน BlackBerry Key วัน แล้วก็ BlackBerry Motion BlackBerry Key ทู Key ทู แอล อี นะครับ แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ จนกระทั่งสัญญาได้สิ้นสุดลงและต้องเลิกผลิตไป อย่างไรก็ตามนะครับ ตำนานโทรศัพท์มือถือปุ่มกดไม่ได้ยอมตายไปอย่างง่ายๆ เพราะล่าสุดได้มีผู้มารับช่วงต่อสานต่อแบรนด์ BlackBerry เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผู้ที่มารับสานต่อในครั้งนี้นะครับก็คือ One World Mobility ครับซึ่งได้จับมือกับ BlackBerry แล้วก็ เอฟ ไอ เอช Mobile Limit นะครับเป็นบริษัทในเครือของ Ficon เพื่อพัฒนาและผลิตสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ภายใต้ชื่อแบรนด์ BlackBerry โดยจะยังมีเอกลักษณ์ดั้งเดิมนะครับก็คือคีย์บอร์ดของเขาและรองรับเครือข่าย ห้าจี ด้วย สมาร์ทโฟน BlackBerry จะกลับมาทำตลาดในทวีปยุโรปนะครับและอเมริกาเหนือในช่วงครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดย เอฟ ไอ เอช Mobile จะเป็นผู้ผลิตแล้วก็ประกอบส่วนในด้านของ One World Mobility นะครับจะรับผิดชอบในส่วนของ Product Planning นะครับและการตลาดการกลับมาในครั้งนี้จะประสบความสำเร็จหรือไม่เราต้องมาติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับแต่ทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่นำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะกด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็นี้เราต่อไปนะครับเรามีการอัปเดตข่าวสารในช่วงเย็นด้วยในช่อง Mascot ไอ ที by POPOB ช่วงของพูดข่าว ไอ ที เพื่อนๆสามารถเข้าไปรับชมและติดตามกันได้แล้ว สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีไปกดติดตามกันด้วยนะเพราะข่าวเช้าและข่าวเย็นเราอัพไม่เหมือนกันนอกจากนี้นะครับเรายังมี Facebook Fanpage ด้วยผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์และติดตามข่าวสารใหม่ๆกันได้แล้วสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย